ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเอี่ยไผ่ล้อมครับ วันนี้จะมาดูพระยอดธง นครศรีกัน อันนี้เป็นพระยอดธงเรียก พระยอดธง ของนครนะผมอันนี้เป็นพระ ยอดธงกุนครนะผมเป็นพระนะครับดูเป็นพระค่อนข้าง องค์ใหญ่ๆพอสมควรนะผม ใหญ่เปิ๊กเลยนี่โอ้โหเริ่มเทิมเลย ครับผมพระยอดธงนคร อันนี้เป็นพระแท้มาตรฐานสากลนะครับพี่ไม่ใช่พระเก๊นะ ผมไม่เอาพระเก๊มา <laughs> ลงนะพี่อายเขาพวกครับผม คือต้องเป็นพระแท้ที่ผมเช็คแล้วเท่านั้นว่ามันแท้โอเคแล้วมาลง ครับผมพี่ดูธรรมชาติโอ้โหสวยมาก ก็ใครมีอยากจะแบ่งปันผมก็ส่งมาได้ส่งไลน์มาได้ แอดเฟซมาได้หรือจะโทร มาก็ได้ส่งภาพมาชมกันครับดูตรงก้นนี่ ตรงก้น ผมอันนี้คือของแท้ๆเลย พระยอดธงนครนะผม พระนครยอดธงนครศรีธรรมราชนะผมไหม จะมีพวก ที่ เรียกว่าอะไร ชัน โบราณจะชันมา อุด ตรงก้นเนี่ยครับผม ทำไมมันทำให้พิจารณาง่ายครับผมของแท้เนี่ย ใครมีสวยๆก็อยากจะแบ่งปันผมก็ส่งมาได้นะรับเช่าครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผม